พี่ครับสอบถามหน่อยครับ ตอนนี้ผมใช้กล่อง Tru ID Gen สอง ในสเปคเขียนรองรับ Dolby Digital Plus ผมต้องการให้เสียงออกมาเป็น ATMOS ซึ่งตอนนี้ผมมี Soundbar ตัวของ jbl แปดร้อย Cinema 800 ห้าจุดหนึ่งจุดสอง รองรับ Atmos อยู่นะครับ อยากถามว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่น้องเขาสอบถามมานะครับ สำหรับผมก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวผมทำคลิปตอบให้นะครับ คือ หนึ่งนะครับผมไม่ได้ใช้กล่อง Tru ID นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำน้องได้นะครับ สิ่งแรกที่น้องจะต้องไปเช็คก่อนนะครับ หรือว่าใครที่ใช้ Tru ID ไอ้ต้องใช้กล่องของ True อยู่นะครับ คือให้ไปตรวจสอบว่ากล่องของของน้องของคุณนะครับ สามารถโหลดแอป Netflix ใน Store ของตัวก็ Android ได้หรือไม่ใน Play Store ของกล่องนั้นนะครับ คือถ้ามัน Official กับตัวของ Netflix นะครับ ตัวของกล่องจะสามารถดาวน์โหลดตัวของแอป Netflix ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ Official นะครับ ก็จะดาวน์โหลดไม่ได้ เมื่อ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ สิ่งที่สองที่ต้องเช็คก็คือเรื่องของตัวหนังนะครับ เมื่อเราเปิดดูหนังนะครับ จริงๆน้องหรือคนที่ต้องการดู Atmos ผ่านตัวของกล่องนะครับ แล้วก็ผ่านแอป Netflix เนี่ยต้องเป็นลูกค้าแบบพรีเมียมก่อนนะครับ User ของเราต้องสมัครแบบพรีเมียมก่อนนะครับ ตั้งต้น และไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในหนังที่เป็น Dolby Atmos เนี่ยมันมีโลโก้ตัวของ Dolby Atmos ขึ้นหรือไม่นะครับ ถ้ามีตัว สาม อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือเราต้องต่อเขานะครับ เข้าไปยังตัวของ jbl อย่างของน้องก็เนี่ยตัวของเครื่องเสียงที่มี decode ตัวของ Dolby Atmos อย่างกรณีของน้องเขาก็จะเป็นตัวของ Soundbar Cinema 800 นะครับแล้วก็รองรับตัวของ Dolby Atmos แล้วนะครับ แล้วเอาออกจากตัวของ soundbar ตัวนี้นะครับ เอาด้านภาพนะครับออกไปที่ทีวีนะครับ ถ้าทุกอย่างผ่านนะครับ น้องก็จะสามารถดูหนังฟังเสียงในระบบ Dolby Atmos ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ สิ่งที่น้องจะทำได้นะคืออลองไป ซื้อกล่องนะครับ ตัวของที่มัน Official กับตัวของ Netflix นะครับ เช่นกล่อง Mecool นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว หรือตัวของกล่องตัวของ Google Chromecast ที วี เองก็ตามนะครับ ซื้อกล่องพวกนั้นมาแล้วก็น้องก็ ล็อกอินด้วยตัวของ User ที่เป็นพรีเมียมของ Netflix นะครับ แล้วก็ต่อคล้ายกันนะครับ ก็จะสามารถดูหนังระบบ Dolby Atmos ได้นะครับ Dolby Atmos ใน Netflix นะครับ มันต้องผ่านสองขั้นตอนคือตัวของแอป ตัวของกล่องต้อง Official กับตัวของ Netflix เขาก่อนนะครับ แล้วก็เราก็ต้องต่อให้ถูกนะครับ ส่วนมีอีกนิดนึงที่น้องก็ถามว่าของเขาเป็น Dolby Digital Plus เนี่ย คือตัวของ Atmos มัน ฝากสัญญาณมากับ Dolby Digital Plus ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อันนี้ถ้าทุกอย่างผ่านเกณฑ์น้องจะสามารถดูหนังฟังเสียงในระบบ Dolby Atmos ได้นะครับ ใครสนใจที่จะสอบถามอะไรก็เม้นกันมาได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในเพจนี้ pek นครคนรักหนังชอบเล่นเครื่องเสียงและรีวิวของรวมถึงในช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับ